โอ้ยเด็กๆ เดินจนจะชนขาไม่อ่อยแล้วนะครับ ไอ้เจ้าผู้ <laughs> เฮ้ยเด็กๆหลบเด็กๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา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  เฮ้ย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  โอ้น้อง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  นี่ครับมากับบักสองโต <laughs> มากับพี่ดังด้วย ไป นี่ครับก็เฮ้ยมึง เฮ้ยเฮ้ย อาการมันเป็นยังไงผู้ผู้ อาการมันเป็นยังไงลูก ผู้บอก <laughs> ดีใจ <laughs> หืม พี่อ้วนลบ <laughs> โอ้น้อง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 เฮ้ยถอยมา น้องเนี่ย เออ ถอยมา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  มาแล้วมา เมื่อ <laughs> วิ่งไปวิ่งมา